สวัสดีฮะทุกคนวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในร่างเด็กนะสำหรับในแมปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับแค่เราต้องมาเล่นกับคุณยายเท่านั้นฮะใช่แล้วอุ้ยเมื่อกี้คุณยายเดินผ่านคุณยายฮะคุณยายฮะสวัสดีฮะเออ <laughs> โอ้โห โอ้โหได้ได้รุนแรงกันใช่ไหมรุนแรงกันใช่ไหม เอาเฮ้ยยังไม่ทันเริ่มเล่นเลยโอ้โห เฮ้ยไม่ทันไรเป็นเด็กอยู่แท้ๆเอามามาไหนๆก็ได้เป็นละเราต้องทำยังไงบ้างเนี่ยตัวละครเราอ่าเดินเร็วได้นะครับแต่ก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นเนาะคือแมปนี้เราต้องเล่นตามบทบาทนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมเป็นคุณยายเนาะมาฮะเด็กๆเด็กๆในนี้มีกี่คนอืมอย่าเล่นอย่าปาข้าวของสิเฮ้ยอย่าปาข้าวของสิจ้ามันไม่ดีนะข้าวของมันพังอือหือปาปาวืดไปหมด ปาอะไรเฮ้ยอ่าต้องต้องต้องกดตัว E ต้องกดตัว E โอเคโอเคได้ได้ได้มามามาเอ้ยเอ้ยโอตัว F เหรอโอเคนี่ <laughs> โอ้ โหเตะไปดิ <laughs> อ่ามาดิจุกจุกมาดิจุกมามามาเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยอยู่นี่อืมมาดิครับมาดิครับมาปามาดิปามาดิจุกจุกเอาดิจุกมาดิ โอ้โอ้โอ้เด็กไม่ดีต้องโดนอะไรนะเด็กไม่ดีต้องโดน <laughs> เด็กไม่ดีต้องโดนต้องโดนเตะยอดไปเตะยอดไปไอ้ไม่ไม่เคเตะยอดมีแต่เตะเหรอเฮ้ยไม่สิไม่สิไม่ไม่ไม่ใช่เตะนะครับต้องใช้คำว่าอ่าเลี้ยงดูแบบมีวิธีการนิดหนึ่งเนื่องจากเด็กค่อนข้างที่จะตัวเล็กนะครับอาจจะใช้มือจับยากไปนิดหนึ่งนะ <laughs> มาดิมาดิครับมาดิครับไม่สนแล้วไม่สนแล้วเอาแบบตามจริงเลยแล้วกันนะเตะเด็กเตะอุ้ยโอ้โห เอ้ยโอ้โหโหดจัดบ้านนี้บ้านนี้โหดจัดนะครับเตะยอดไปมามาเด็กคนนี้เด็กคนนี้เอาเรื่องเอาเรื่องเตะยอด <laughs> คุณยายคุณยายยังโหดเอาแรงมาจากไหนมาเอาเอาเดินเข้ามาใกล้เองนะเดินเข้ามาใกล้เองนะมาดิเตะยอดหน้าไม่ทรงไม่สนแล้วโอ้โอ้โอ้ยล้มล้มล้มนะครับเดียวแรงไม่ค่อยมีแล้วยืนไม่ค่อยดีเท่าไหร่กระดูกกระเดี่ยวก็ไม่ค่อยไหวเอาเด็กคนนี้มันจูกแต่ไม่เป็นไรฮะเด็กคนนี้อยู่ใกล้ๆดีอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆมือและเท้าตื่นมาตื่นมาเด็กน้อยตื่นมาเตะยอดไป โอ้ยเด็กพวกนี้เนาะดูดิข้าวของที่บ้านนี้รกไปหมดแล้วเนี่ยแล้วผมต้องทำอะไรงานทำความสะอาดอ๋ออ๋อลืมเห็นลืมเห็นลืมดูภารกิจผมต้องไปทำภารกิจนี่ว่าเออลืมไปไอ้ผมก็นึกว่าต้องมาเลี้ยงดูเด็กอะไรพวกนี้นะครับโอ้โอ้เฮ้ยโอ้โห ไอเด็กคนนี้ไอเด็กคนนี้คุยด้วยยากแล้วคุยด้วยยากแล้วมาดิเดินตามมาเหรอเดินตามมาเหรอเอาสิครับเอาสิครับเราต้องไปทำความสะอาดนะครับซึ่งอยู่บริเวณแถวๆนี้เนาะซึ่งเราต้องกดค้างจึ๊บโอเค อ๋อทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้เอ๊ะออกไปหนูออกไป ขอละขอละนะเก็บมาเก็บมานี่เราต้องทำความสะอาดจริงๆใช่ไหมเนี่ยโอ้โห ไอเด็กคนนี้เอาไป ขอนะขอนะขอทำให้เสร็จก่อนนะใจเย็นนะเดี๋ยวค่อยไปเล่นด้วยกันโอเคไหมเออ อือหือทำไมถึงมีอาวุธสงครามอยู่ในนี้เนี่ยผมไม่เข้าใจจริงๆผมผมไม่เข้าใจทำไมทำไมถึงมีของพวกนี้อยู่ในสถานที่แห่งนี้จึ๊บโอเคเรียบร้อยนะครับต่อไปก็ที่อื่นโอเคข้างนอกครับโอ้โห โอ้โห โอ้โหเด็กพวกนี้เล่นแรงนะเล่นแรงนะดูแล้วน่าจะไม่รอดนะครับผม เลือดเลือดเหลือน้อยแล้วแล้วอยู่ในที่โล่งแบบนี้นี่จัดหนักไม่ได้ด้วยโอ้ยถ้าอยู่ในที่แคบนะถ้าอยู่ในที่แคบนะเก็บผักนะฮะมาโอ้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 เข้ามาดิเข้ามาดิกล้าเข้าเปล่ากล้าเข้าก็กล้ามา โอ้โอ้โอ้ยเอามามามารีบทำให้มันจบรีบทำให้มันจบมาจะได้ไปเริ่มเล่นใหม่ <laughs> จะได้ไปเริ่มเล่นใหม่ โอเค โอ้ย ผมผมเตะไปยี่สิบแปดครั้งไม่ทำแล้วงงแล้วงานเอาไปเดี๋ยวรอบนี้ขอเป็นเด็กบ้าง นั่นแหละนั่นแหละมาฮะเป็นเด็กนี้ต้องทำอะไรบ้างครับเป็นเด็กต้องทำงานนะฮะงานของตัวเองเนาะอ๋อทำทำลายคุณยายนี่งานเหรอเนี่ยอ่าเออเนี่ยมันมีพวกกุญแจด้วยนะครับแล้วก็เอาไปไขนู่นไขนี่เนาะซึ่งผมเห็นมันมีอยู่จุดหนึ่งมั้งเดี๋ยวผมลองไปดูกันนะกุญแจแล้วเก็บมาโอเคคือมัน เดี๋ยวนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเล่นอย่างนี้เลยเหรอนั่นของมีคมน่ะ <laughs> อ่าหยิบก้อนหินแล้วถ้าปาต้องกดยังไงกดค้างแล้วก็ อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกุญแจมาก่อนนะฮะเดี๋ยวเราตอนนี้กุญแจผมเก็บได้แค่สามดวงเนาะคือมันจะมีอยู่จุดหนึ่งนะครับที่เป็นคุณยายอ่ะเนี่ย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 มันมีห้องนี้อยู่อ่ะซึ่งใช้ห้าดอกเลยเดี๋ยวผมมีอยู่สามก็ใส่ไปเท่าที่มีแล้วกันเนาะแล้วก็ใกล้ๆนี้อีกหนึ่งดอกโอ้เดี๋ยวดิแถวนี้เพียบเลยนะครับแถวนี้เพียบเลยโอเคเรียบร้อยครบแล้วแค่ข้างนอกนี่ก็มีอยู่สามดอกแล้วนะ <laughs> เออไม่ต้องหาอะไรไกลเรียบร้อยโอ้ แม่แม่อยู่นี่ก็ไม่บอกว่าแล้วว่าเด็กพวกนี้เอาอาวุธสงครามมาจากไหนกันมาครับมาครับมาครับถ้าผมจำเอ๊ะเดี๋ยวนะ โอ้ โอ้ทะลุได้ด้วยเข้ามาห้องน้ำนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยอาวุธชิ้นนี้ค่อนข้างรุนแรงนะฮะเดี๋ยวต้องอ่า first person ได้นะครับ first person ได้คุณยายเจรจาได้นะเจรจากันหน่อยดีไหมดีไหมนี่ นี่เอาหมดเลยเหรอเอาโอ้โหเอาเพื่อนโอ้โหไปเอามาแล้วอาวุธดีๆนี้ต้องเอามาจากกล่องที่ปลดล็อกด้วยกุญแจฮะแล้วทางนี้ออกไปไหนเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวนะห้องลับเหรอก็ดูไม่ลับนะอ่าในนี้ what อะไรอะปืนเก็บได้ปะเหมือนจะเก็บใช้งานไม่ได้นะครับเดี๋ยวนะอันนี้ทางไปไหนเนี่ยเข้าไป what อ่าแล้วถ้าไปตรงเนี้ยโอ้ออกมาข้างนอกฮะโอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่ะปลดล็อกเลยในนี้มีมีอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ <laughs> อ่าลองดูอันนี้บ้างครับอันนี้โอ้โหนี่ไงอันนี้สามดอกเลยแฮะเออทำไมผมไม่เอาไม่ไม่ไม่มาปลดอันนี้ไปหากุญแจเพิ่มนะครับอีกสองดอกข้างบนนี้หนึ่งดอกนะฮะไปเก็บมาโอเค let's go เข้าไปในนี้แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ตรงนี้โอ้ยเดี๋ยวเพื่อนโอ้โห โอ้ชีวิตเพื่อนเอาไปแล้วอ่ะอันนี้ก็ได้อ่ะ <laughs> อันนี้ก็ได้แต่ว่าเลือดคุณยายตอนนี้เหลือน้อยมากๆแล้วนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนคุณยายจะโดนเหมือนจะโดนไฟมาฮะ damage เรามันสูงมากๆคิดว่านะอ่าเดี๋ยว first person อุ้ยคุณยายคุณยายมีปังตอติดอยู่กดค้างนะครับแล้วก็ชึบนี้เอาเรียบร้อย โอ้โห damage นะครับที่ผมทำไปได้คือยี่สิบสามเนาะไม่แย่ไม่แย่อ่ะเดี๋ยวอีกสักรอบแล้วกันมามาอ่าในนี้มีสามดอกฮะที่เป็นกล่องที่ต้องใช้โอเคมามามา มารวบรวมกุญแจนะฮะเดี๋ยวนะโอ้ข้างบนนี้ก็มีฮะผมคิดว่าไอ้อันที่ใส่ห้าดอกตัวนี้เนี่ยก็น่าจะสูงสุดแล้วที่เป็นที่น่าจะเป็นของที่ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูในนี้กันฮะว่ามันคือ what what โอ้โห รุนแรงกันจัดมาฮะคุณยายอยู่นิ่งๆนะครับคุณยายอยู่นิ่งๆแล้วโอ้โอ้เฮ้ยเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บไม่ได้ด้วยโอ้ ลืมไปลืมไปว่าต้องกดค้าง <laughs> ลืมในนี้มีกุญแจอ่าเพื่อนปลดล็อกไอ้ตรงนั้นไปยังไม่เท่าไหร่เลยเดี๋ยวผมจะไปหาที่อื่นแล้วกันนะครับที่ให้ใส่กุญแจสามดอกเนาะเข้ามาประตูเล็กตรงนี้เราก็จะเจอกับข้างในครับหีบที่เป็นสีเขียวเนี่ยคือใส่สามดอกนะแล้วก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยในนี้มีโมโลโท <laughs> ระเบิดไฟโอเคเจอแล้วสวัสดีฮะคุณยายคุณยายอยู่ไหนฮะผมมีเครื่องดื่มมาให้เป็นเครื่องดื่มที่ดีมากๆกินแล้วร้อนแรงแน่นอนข้างในนี้นะข้างในนี้นะมามาเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยอุ้ยโอ้เป็นไอเทมปั๊มเงินด้วยด้วยได้เงินเยอะนะครับระเบิดไฟเนี่ยอ่าไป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 หาเพิ่มแป๊บหนึ่งในนี้มีคนเอาเอ๊ะเดี๋ยวนะเอาเดี๋ยวนะ เอาคุณยายชนะโอ้โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแต่เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยเป็นคลิปสนุกๆจากผมนี่แหละลองกดไปดูกันได้แต่สำหรับคลิปนี้นั้นสวัสดีครับผม